ครับ คลิปนี้เรามาดูการแก้ไขปัญหาโปรแกรมมันขึ้น Error แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรม Error ศูนย์ศูนย์ห้า นะ รหัสโค้ดนะครับ ผมว่าหลายท่านละคงเจอปัญหาตัวนี้นะครับ ปัญหาตัวนี้เกิดจากการอัปเดตของตัว Windows นะครับทำให้โปรแกรมบางตัวไม่สามารถรันได้นะ ดังนั้นในการแก้ไขปัญหาตัวนี้เราจะต้องทำการลบโปรแกรมออกโดยการเข้าที่ My Computer นะครับ หรือ This พี ซี นะ จากนั้นเข้าที่คำว่า uninstall นะครับ อ่า ตามคลิปเลย เสร็จเรียบร้อยพอเข้ามาที่ uninstall เนี่ย ท่านจะเห็นโปรแกรมที่อยู่ในเครื่องเนี่ยเรียงเต็มเลยครับ เราก็เลื่อนหาโปรแกรมตัวที่มัน error นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นโปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ต Google Chrome ก็กด uninstall ตัวนี้นะครับ คลิกใส่โปรแกรมก่อน ด้านข้างมันจะมี uninstall โผล่ขึ้นมา หลังจากเรากด uninstall มันจะมีตัวนี้เด้งขึ้นมาก็ไม่ต้องสนใจครับ กดโอเคไปเลยนะครับ เนี่ยลองกดย้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะถูกถอนออกไปนะครับ หลังจากมันถอนไปแล้วนะครับ เราจะไปทำการโหลดโปรแกรมตัวนี้มาใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันทำทำการลงโปรแกรมใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อให้มันรันกับ Windows ที่มันอัปเดตนะครับ โดยการเข้าโหลดเนี่ยเราอาจจะใช้โปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ตที่มาพร้อมกับ ตัวเครื่องก็ได้นะครับ ก็ใช้ Internet Explorer ธรรมดานี่แหละนะครับ เข้าไป จากนั้นก็ไปทำการ เข้าเว็บของ Google นะครับ ก็พิมพ์เลย ครับ ก็พิมพ์ google ดอท คอม นะครับ google ดอท คอม หรือ google ดอท co ดอท ที เอช ก็ได้ถ้าเป็นของไทยนะ เสร็จแล้วมันจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมานะครับ ที่เปลี่ยนเขาจะแนะนำเลย เขาจะแนะนำว่าให้คุณอ่ะใช้ Google Chrome เป็นหลักนะ ก็ทำการกดดาวน์โหลดเลยครับ ติดตั้งทันที เนี่ยครับ มันจะเด้งเข้าสู่หน้านี้ Get More Done นะครับ ก็ Now Chrome นะ ก็ทำการกดดาวน์โหลดนะครับ อ่า จากนั้นก็กดดาวน์โหลด โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะเนี่ยครับ โหลดแป๊บเดียว เพราะว่ามันโหลดเฉพาะตัวช่วย ตัวช่วยในการติดตั้งนะ ส่วนหลังจากเรากดรันเสร็จเรียบร้อยมันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เพิ่มนะครับ ในช่วงนี้ก็รอนะครับ โปรแกรมทุกโปรแกรมจะเหมือนกันหมดนะครับ แต่ถ้าเป็นโปรแกรมใหญ่ๆนี่จะยากหน่อยนะ เพราะว่าถ้าเป็นโปรแกรมที่เป็นโปรแกรมแบบมีลิขสิทธิ์เนี่ย มันจะเป็นปัญหาเลย แต่ว่าไอ้ Google Chrome เนี่ยมันเป็นโปรแกรมท่องอินเทอร์เน็ต มันก็เลยลบออกแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยก็จะเป็นมีเฉพาะ Google Chrome นะนะครับ ส่วนโปรแกรมตัวอื่นยังไม่เคยเจอนะครับ ถ้าท่านไหนเจอก็ลองทำตามนี้นะครับ อ่า ถ้าเปิดแล้วมันขึ้น Error แบบนี้เนาะ หลังจากเราสั่งติดตั้งเสร็จก็รอสักครู่นะครับ เนี่ยครับ มันจะทำการดาวน์โหลดไฟล์เพิ่มแบบนี้ บางท่านคิดว่าการ Error แบบนี้เกิดจากอินเตอร์อ่า เกิดจากไวรัส ที่จริงไม่ใช่ไวรัสนะครับ มันเกิดจากการอัปเดตของตัว Windows นะครับ ก็เลยทำให้ตัวโปรแกรมเนี่ยมันทำงานผิดพลาด เห็นไหม หลังจากเราทำการติดตั้งเสร็จนะครับ โปรแกรมก็จะรันได้ปกติ อ่า เดี๋ยวผมจะลองปิดนะครับ แล้วลองเปิดใหม่ดูว่าจะยัง Error ไหม โอเค เนี่ยครับ ก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แสดงว่าการ Error ของตัวโปรแกรมเนี่ยก็หายไปเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนเว็บต่างๆที่เราเคยเข้าก็ยังอยู่นะนะครับ โอเคครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์เนาะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหานะครับ เข้าโปรแกรมแล้วโปรแกรม Error แบบนี้ก็ลองไปแก้ไขปัญหาดูนะครับ อ่าหลังจากที่เราแก้ปัญหาตัวนี้เสร็จเนาะ ทีนี้บางท่านเจอปัญหาอีกตัวหนึ่งก็คือ เวลาเราใช้งานไปนานมันจะมีไวรัสมาฝังนะครับ ไวรัสมาฝังก็จะเป็นพวกสปายแวร์ขึ้นโฆษณาตอนที่เราท่องอินเทอร์เน็ตอยู่ด้านขวามือมันจะเป็นโฆษณาโผล่ขึ้นมา ทีนี้วิธีการแก้ไขทำไงครับ ให้เขาไปที่ตั้งค่าของ Google Chrome นะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาล่างสุดเลยครับ มันจะมีขั้นสูงนะครับ กดเข้าไปที่ขั้นสูง เลื่อนลงมาเรื่อยๆครับ ท่านจะเจอตัวนี้นะครับ มันจะมีคำว่าล้างนะครับ ล้างคืนค่านะครับ Google Chrome ก็คือเราจะคืนค่า Google Chrome ให้มันรันใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ อ่า ซึ่งมันก็จะไปช่วยในการลบอ่าพวกสปายแวร์หรือมัลแวร์ที่มันมาฝังอยู่นะครับ หรือโฆษณาต่างๆ ที่มันรันขึ้นจากเว็บต่างๆนะ บางท่านไปเข้าเว็บอาจจะเป็นพวกเว็บที่มันมีโฆษณาฝังอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็เลยติดติดไว้ฝังไว้ในใน Google Chrome นะครับ เนี่ยท่านไหนที่ติดปัญหาก็ลองไปกดตัวนี้ดูนะครับ นอกจากนี้เรายังสามารถสั่งค้นหาสปายแวร์ได้ด้วยครับ เนี่ยมันจะบอกว่าค้นหาพวกโปรแกรมที่อันตรายกับเครื่องนะครับ เราสามารถกดค้นหาได้นะ ถ้ามีมันก็จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ เราก็ทำการสั่งลบหรือสั่งถอนการติดตั้งได้นะครับ โดยใช้ Google Chrome อ่ะโอเคครับ ก็ได้เป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ